อ่ะหนูจะกินอะไรคะ หนูจะกินยาแล้วนะคะคุณผู้ชมอ่ะหนูกินสีเขียวก่อน สีเขียวก่อน ให้แม่ป้อนเนาะ สีเขียว โอเค ชมพูเหรอ โอเค สตรอเบอรี่ก่อนก็ได้เนาะ อืม เก่ง เขียว โชว์คุณผู้ชมด้วย ว้าย ลวกเลย <laughs> อร่อยไหมคะ เยี่ยมไหมอะ บอกคุณผู้ชมหน่อย อร่อยไหมคะ อร่อย อันนี้สีขาว เปรี้ยวใช่ไหม <laughs> มันเปรี้ยวเหรอลูก
เบี้ยว
อ่า อันนี้ที่หนูชอบ อันนี้เป็นไงคะ
อร่อย
โอเค กินน้ำ ทำเองค่ะ น้ำ ต้องกินน้ำเยอะๆ เพราะว่าเราอยากกินยาแก้ไอเยอะ แก้ไอเขาให้กินน้ำเยอะๆ โอ้โห เก่งจังเลย โอ้ย ทำไม่ทันน้องบูมบิ้งเลยอ่ะ แม่ทำไม่ทันเลย โอ้โห โอ้โห ทำไม่ทันเลย บอกคุณผู้ชมที่หนูกินยาอะไรคะ กินยาเก่งแล้วนะคะ พอนะ อันสุดท้ายเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ ทำด้วยให้ด็อกด็อกทำด้วยค่ะ อ่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ <laughs>